สวัสดีจ้า พ้อกับมะลิพาชิมเด้อจ้า มื้อนี้ก็มากับเมนู ยำของเหลือในตู้เย็นเด้อจ้า อิหยังเหลือเราก็จับใส่เบิดเนาะจ้าเนาะ ลูกชิ้นจ้า ยำเส้นแก้ว ใส่เห็ดเข็มจ้ะ อืม อืม เส้นแก้วก็แบบ กรุบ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  แซ่บจ้ะ ใส่อัน หอยแมงภู่พร้อมจ้ะ อืม เมนูเคลียร์ตู้เย็นจ้ะ อันนี้ ปูอัด
นั่งดีๆยังไม่นั่งดี
ปูอัดอลาสก้า อืม
ได้ไหมลูก
เอาแซ่บจ้ะ
บ่อน้ำสวรรค์ อาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า
แมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ซื้อมากินกับหอยแครงมื้อนั้น กินบ่เบิด ก็เลยเอามาเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นจ้ะ อืม ที่ว่ายำก็จะสิแม่นบ่ ยำพอกระเถิน บ่มีเครื่องหยังแหมจ้ะ อิหยังเหลือก็จับใส่จับใส่ อืม เห็ดเข็ม เห็ดเข็มกับเส้นแก้วเข้ากันดีดี
ไว้ตอนนั้นแม่นี่นะ
อืม เผ็ด น้ำยำสำเร็จเนาะจ้ะ ซื้อแบบเป็นขวดสำเร็จรูป เอามาเทใส่ง่ายจ้ะ สำหรับคนขี้คร้าน <laughs> บ่แม่นสำหรับความสะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องยากเตรียมหยังหลายอย่าง
เชี่ยลั่นอีกแล้ว
ลวกลวกลวกของที่เราจะ กินน่ะ แล้วก็ เทน้ำยำลงไป คนคนคนส่ำนี้จ้ะ กินได้แล้วจ้ะ โอ้เผ็ด
อ่า
อื
ส่งของมา คุณแน่ใจแล้วเหรอ
ม
ว่าคุณจะเอาชีวิตผู้หญิงคนนี้มาเสี่ยง ผมว่าไม่คุ้มนะ ส่งของมาให้เรา เราก็ไป เราจะไม่ทำร้ายพวกคุณ เราสัญญา
โอ้ยเผ็ดคัก เผ็ดน้ำยำ
เจ็บ
ห้องจงต้นสายกับบะหมี่เนี่ยจ้ะได้ใส่แต่หอมหัวเนี่ย
ขอบคุณมากนะ ไว้เจอกันโอกาสหน้า ใจเชียน
ตืม
把那块玉还给我们！
สะใจ
你拿过来。这块玉是属于我们的。
เข้ามาเบิ่งกันแล้ว
走吧，
อยากให้
永远都不要回来。
มะลิกินเมนูใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยจ้า คิดบ่ออกก็สิกินแต่เมนูเก่าๆเนาะจ้ะเนาะ
บอกแล้วนะ
สามารถคอมเมนต์บอกมะลิได้จ้ะ
ไงอ่ะแล้วคุณพูดเป็นไงอ่ะ ขึ้นรถไง
ทำ เมนูใดที่แบบหาได้บ่เกินแบบความสามารถมันอยู่ในพื้นที่มันมีก็สิไปซื้อมาเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ เผ็ดแฮงจ้ะ เผ็ดหลาย อ้าย น้ำยำอย่างว่าเผ็ดแท้ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ ไปแล้วจ้า